สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลู่เพลิน Official ครับตอนนี้ก็ เราออกจากงานมานี่ประมาณห้าโลพี่น้องครับ ตอนนี้ผมต้องการสิ่งนี้ด่วน สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย
ไปธุระในเมืองอีก
เอ่อ มันมันเป็นอันนั้นไหมพี่น้องมันเป็น เรียกว่ามันเป็นโต๊ะนั่ง เพราะโต๊ะนั่งผมร้าง อยู่เทิงเวทีก็เลยสิมาซื้อใหม่
ไปบ่ล่ะ
เออ ฟ้าวมาย้าน ย้านมันหลับแล้วมันตื่นมาค่ำ แล้วก็รถติดพร้อมยามมื้อคืนจั่งซี้นะเราก็เลยมาก่อน เรามาก่อน สิมาหาเบิ่งว่าเก้าอี้เขาขายบ่ แล้วมันมีอยู่หม้องใดบ่ตอนนี้
แม่มาขึ้นหน่อย
ตอนนี้ก็ พาน้องเบียร์เราก็ตื่น หลังจากที่นอนหลับนะครับ สามชั่วโมงกว่าครับ ตื่นมาหน้าตาสดใสครับแต่ว่าแขนบ่สดใสนำหน้า เอ๊ะ อุ๊ย เห็นไหม เอาดอกไม้ไปติดอยู่เทิงหน้าผากเลยตอนขึ้นจาก
ทำไงอ่ะ
ย่างออก
สามสอง
มันสิมีอยู่บ่จั่งซี้ชั้นสอง ย่างไปพู้น บ่รู้ บ่รู้ เออแต่ว่า เราบ่ได้ย่างเลาะเบิ่งเบิดมั้ง
มันได้ทาง
อ๋อ โอ้มีส้งด้วยแหละ ฉันจะซื้อส้งด้วย สิหาส้งพอได้ใส่เฮ็ดการเฮ็ดงาน
มันคือสามสองเสร็จ
นี่ครับมีชั้นสองเสยครับ สุดยอดอีหลีอันนี้บันไดเลื่อนครับ
บ่เลือด
เราบ่ได้ย่างเองเดะนี่เราเลื่อนเองสุดยอดอีหลี แจ๋วแจ๋ว แต่งตัวคือจั่งสิไป อั่น เก็บเห็ดนี่แหละ
จ้า
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก้นะจ๊ะ
เออนะคะไปตามแฟชั่น
เออ แฟชั่นได้ล่ะ อะโลเลโลจุกรูจุกรู รอๆนี่แหละ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ แถวนี้แหม มีฮอดปืนฉีดน้ำ นี่ไง มันต้องอยู่เนี่ย เนี่ย หมู่มันอยู่เนี่ย พี่น้องมันอยู่ไสซั้นนี่ นู่นไง โอ้ เห็นแล้ว เอาความไปเทียบแสดง อุ๊ย ในที่สุด ผมก็เห็นแล้วครับพี่น้องครับ
เป็นอันนี้พูดโยคะตัวนี้ โยคะตัวนี้นี่เด้นี่
ฮะ นี่ไง อิหยังเกาะ อันนี้คืออิหยังเกาะ
อันที่เขาออกกำลังกายไหมมันเอ้ยหน่อยมันนะ
เออ อันนี้อันน้อย
มันหน่อยแบบ
เป็นตาหักง่ายแท้
อ๋อมันหน่อยแบบมันก็หน่อยโพด
อือ นี่มันสองแบบนี้ล่ะ จักบาทบุ นี่มันสิเป็นแบบนี้ นี่ สีหยังน่ะ สีเขียวบ่ สีใดงามวะ
หน่อย
เออ สรุปครับพี่น้องครับ ได้แล้ว อืม สิ่งที่เราตามหาคือสิ่งนี้นะครับ นี่เห็นบ่ ได้ซื้อแล้วครับ เอาอยากได้หยังอีกบ่
น่าอยากอยู่ข้างหลัง
ยายเวอร์เลาไปเอาหมวกกันน็อกผู้ใดมาใส่เมื่อคืนนี่
โอ้ยไปเรียนใหม่มา
เอาติ ไปหาลักหมวกกันน็อกเขามาใส่
ว่าหนูหลานหลานรู้สึกว่า
บ่ที่แรกอั่น เราก็นึกว่าแม่นอั่น เราไปยืมผู้ใดมาซั้นดอก คิดไปคิดมามันบ่มีมอไซค์นะแถวนี้วะ
เราไปเรียนใหม่มา
โอ้ เนาะ
เราเลยมา
เลาบ่ปวดแขนบ่ว่าไปแล่นปวดขาปวดแขนน่ะ
เลยมาตัว
ไม้ตู้ ไม้ ไม้ใหญ่บ่ซั้นหนิ
เป็นแบบผูกเหรอ
โอ้ศูนย์รวม
หลานหลานเพิ่นว่า
ศูนย์รวมปลั๊ก
ที่ไหนหนูก็เชื่อหนูว่าแม่นหลานอีหลี
เออ
เพิ่นว่าคนคือบ่ตีกันให้งานยกเลิกเด้กูอยากไปนอนนำหลานเพิ่นว่าบอกมามันเริ่มบ่แม่นแล้ว
เออ <laughs>
หลานเสียยายมันบ่แม่นแล้วเพราะว่ามันบ่แม่นแล้ว
สาวน้อยจะตีกันกี่ครั้งก็ช่าง เล่นต่อเหมือนเดิม
บ่ยกเลิกค่ะ
ฝนสิตกแรงส่ำใดก็ช่าง เกิดหยังขึ้นก็ช่าง เล่นต่อจ้า ฉันเลยไม่คิดต่อเรื่องยกเลิก
จะพา
ไม่เคยมีงานไหนได้ยกเลิกนะจ๊ะ
อ๋อเพิ่นเว้าหยอกหนูแต่ก็ฮู้ดอกแล่นใหม่มาเด็กน้อยมันมาสาดแดด
เออ อุ๊ยนี่นี่นี่พี่น้องข้อยอยากได้นี่ล่ะ มีผู้สนับสนุนบ่ แอร์ตั้ง เอาแบบว่า
ไอ้ตังมันอยู่ไสวะ
เอาแบบว่าซื้อเทื่อเดียวแบบได้นอนนี่
นี่เด้
นี่พี่น้องครับ แอร์ตั้ง
เราได้สิ
หาผู้สนับสนุนแหน่
ก็ได้
เออ บ่มีดอกเราบ่ค่อยมี เอฟ ซี นำเขาดอกเรา เรามันหน้าทรงโตน
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติของตัวคน
เออเราบ่ค่อยมี เอฟ ซี ดอก
ของตัวเกิดมาของตัวคนบ่เก่ง
เออเราตั๋วบ่เก่งดอก
อีหลีมันก็ตรงๆหรอก
เราจุบูจุบูบ่เป็น
ฮะ
เราจุบูจุบูบ่เป็น เนี่ยเราได้ฟังเพลงจิ้งหรีดพร้อมเดะ เออฝรั่งครับ
โอ้ยไอ้บาด
เออเอา
ไปเบิ่งมันก่อน
ไปย่าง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 
จ่ายเงินก่อนบ่ไม่ได้ซื้อของ
บ่แหล้วก็ไปเบิ่งแล้วก็จั่งมาจ่ายเงินตั่วเนาะย่างซื้อซะก่อนเบิดซะก่อนจั่งมาจ่าย
ก็ได้มาทำไมพัดลม
<coughs> ป๊าดพัดลมที่เราใช้ตัวนี้ นี่ล่ะครับพี่น้อง
เห็นดี ไอ วาย แบบฟุกมันซื้อมา
มันใหญ่เนาะ
แต่ว่าหอมมันสิห่างแล้วมันเก่าหน่อยๆ ชาร์จแบตมันสิชาร์จได้จักชั่วโมงวะ เดี๋ยวชาร์จแบต
บ่รู้
ดี ไอ วาย แบบนี้มันชาร์จได้หกชั่วโมง อืม มันมีแบต พอถ้ามันเย็นมันอยู่มันก็ต้องซื้อแล้วก็
เออ มันแบตเบิด แบตเบิด
ไม่เสียมันก็จะเลย
อุ๊ยแบตเบิด แบตเบิดทุกตัวครับ บ่ต้องสืบอ่ะพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง บาส ลำเพลิน Official ครับมื้อนี้เรามาหาเอาถือให้แหน่
ได้แล้วค่ะพี่น้องคะเอา
ถือให้แหน่
ตัวนาง
เออนั่นล่ะ
พอดีบ่ไหวไปซื้อเซ็นทรัลบ่ได้ไปซื้อ
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะ เออ โอเค
ไป
ได้แล้วครับสิ่งที่เราต้องการ นี่คือสิ่งนี้นะครับ เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เราให้กลับไปงานคือเก่าพี่น้องครับพ้อกันอยู่งานครับ สวัสดีครับ รอรถมาพี่น้องครับ หาหม้องหลับหม้องนอนมื้อนี้หางานบ่มีหม้องนอนเลยพี่น้องครับ เอาพ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ